สามแยกในคืนวันพระ ผมไม่คิดมาก่อนเลยว่าชีวิตนี้ จะได้เจอกับอะไรที่มันน่ากลัวขนาดนี้ได้ แถมยังพาน้องสาวไปเจอด้วยกันอีกต่างหาก จนถึงกับต้องพากันอกสั่นขวัญหายเป็นอาทิตย์ กว่าจะดีขึ้นมาได้ ดีที่พ่อกับแม่ไม่ได้ว่าอะไร ที่พาน้องสาวไปเจอผี เรื่องราวนี้เกิดขึ้นมาเมื่อประมาณสิบปีที่แล้วครับ คือตอนนั้น ผมได้ไปทำงานอยู่ที่โรงงานแห่งหนึ่ง หลังจากที่เรียนจบม หก พ่อแม่ไม่ได้ตั้งความหวังอะไรกับผมอยู่แล้ว เพราะมีน้องสาวอีกหนึ่งคนที่เรียนอยู่ม สี่ เป็นความหวังมากกว่า ผมจึงตัดสินใจเดินทางไปทำงานโรงงานพร้อมกับเพื่อนๆคนอื่นๆที่จบม หก มาพร้อมกัน ถึงจะไม่ใช่คนดีคนขยันอะไรขนาดนั้น แต่ผมก็สามารถส่งเงินกลับไปให้พ่อกับแม่ที่บ้านได้ใช้ได้ ถึงจะไม่ได้เยอะก็เถอะ เพราะต้องทำงานเก็บเงินเป็นของตัวเอง อยากจะซื้อมอเตอร์ไซค์เป็นของตัวเองให้ได้สักคัน อย่างน้อยๆก็อยากจะมีสมบัติเป็นของตัวเองบ้าง จะได้มีอะไรให้พ่อแม่ได้ภาคภูมิใจ ผมทำงานอยู่ที่โรงงานได้สองปี ก็มีเงินเก็บพอที่จะสามารถออกมอเตอร์ไซค์เวฟหนึ่งร้อยสิบได้ ซึ่งผมก็ใช้ขี่ไปทำงานทุกวันเช้าเย็น บางวันก็ทำโอที เลิกงานสองสามทุ่มบ้าง ชีวิตช่วงนั้นมีความสุขมากครับ มีเงินเก็บมีมอเตอร์ไซค์เป็นของตัวเอง แต่ก็ยังไม่คิดที่จะมีเมียเป็นของตัวเอง เพราะรู้ตัวดีว่า ยังไม่มีความรับผิดชอบชีวิตของใครได้ อยู่คนเดียวดีกว่า ชีวิตมีความสุขดี ผมขี่รถกลางค่ำกลางคืนได้อย่างสบาย ไม่เคยมีอะไรให้ต้องตกใจกลัว เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองกลับบ้านคนเดียว ก็ไม่เคยเห็นจะมีอะไรสักครั้ง จนคิดว่าชีวิตนี้ของผม คงไม่มีโอกาสได้เห็นผีเหมือนคนอื่นแน่ วันหนึ่ง น้องสาวของผมเธอเรียนจบม หก ตอนแรกผมคิดว่ามันจะเรียนต่อ แต่ไปไปมามา น้องมันกลับไม่อยู่เรียน มันบอกว่าขี้เกียจอยากไปทำงานกับพี่ชาย พ่อแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไร น้องสาวมันก็เลยเดินทางมาทำงานกับผม ด้วยความที่รู้จักกับผู้จัดการสาว ก็เลยให้น้องสาวเข้ามาทำงานได้อย่างสบาย น้องมันก็มาพักห้องเดียวกัน รอให้มันโตกว่านี้หน่อย ได้เห็นอะไรหลายๆอย่างก็ย้ายไปอยู่คนเดียวก็ได้ ผมไม่สบายใจเหมือนกัน ถ้าจะให้น้องไปอยู่คนเดียวเป็นผู้หญิงด้วย มีกันอยู่สองคนพี่น้อง ถ้าไม่รักกันเองจะให้รักใคร น้องสาวคนนี้ผมห่วงมากๆครับ พ่อก็ฝากให้ดูแลน้องให้ดี น้องสาวมันก็นั่งมอเตอร์ไซค์ไปทำงานพร้อมกันกับผมทุกวัน กลับก็กลับพร้อมกัน เลิกงาน ผมก็พาน้องไปหาซื้อกับข้าวที่ตลาด อยากกินอะไรก็ซื้อเลย แต่จ่ายตังเอาเอง เพราะค่าห้องผมจ่ายให้แล้วนั่นเอง บางวันก็พาน้องกลับบ้านดึกดื่นเหมือนกัน เพราะเราต้องทำโอที แต่ก็ไม่เคยได้เจออะไรอยู่ดี บทคนมันจะไม่ได้เจอ ทำยังไงก็ไม่ได้เจอ จนวันหนึ่ง มันคงจะถึงวันที่ทุกอย่างลงล็อก ที่ผมกับน้องสาวจะได้พากันเจออะไรบางอย่างที่มันน่ากลัว คืนนั้น หลังจากที่ทำโอทีกันเรียบร้อย ก็พากันกลับ พอดีว่าวันนั้นมันเป็นวันเกิดของน้องสาว เลยคิดว่าจะพาน้องไปกินหมูกระทะบุฟเฟ่ที่ร้านในเมืองแห่งหนึ่ง วันต่อมามันเป็นวันหยุดพอดี คืนนั้นก็เลยไม่ได้รีบร้อนอะไรมาก พากันกินให้คุ้ม นานๆถึงจะได้พากันไปกินที กว่าจะพากันกลับได้ก็ห้าทุ่มกว่าๆแล้ว ถนนที่ผมได้พาน้องกลับในคืนนี้ ยังไม่เคยได้ผ่านมาสักครั้ง นี่เป็นครั้งแรก เพราะเราอยากจะพาน้องไปกินหมูกระทะร้านชื่อดัง ว่ามันอร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่า เส้นทางที่ใช้สัญจรนั้นแทบไม่มีรถคันอื่นวิ่งมาด้วยสักคัน แต่ก็ดีหน่อย ที่มันมีไฟข้างทางแทบจะตลอดทั้งสาย ค่ำคืนนั้นถ้าจะไม่ผิด น่าจะเป็นคืนเดือนดับ เพราะมันค่อนข้างที่จะมืด แต่ก็มีลมเย็นๆพัดมาสบายๆ ผมกับน้องสาวก็พากันนั่งกินลมชมวิวไปเรื่อย จนมอเตอร์ไซค์ของพวกผม วิ่งไปถึงสามแยกแห่งหนึ่ง ที่มันมีไฟให้แสงสว่างอยู่ข้างทาง ผมมองเห็นอยู่ไกลๆว่ามันมีอะไรบางอย่างอยู่ข้างถนนใต้เสาไฟ ซึ่งก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันคืออะไร ตอนแรกคิดว่าเป็นถังขยะ แต่อีกใจหนึ่งก็แย้งว่า ถังขยะอะไรจะมาตั้งอยู่ตรงนี้ พอรถวิ่งเข้าไปใกล้ๆ มันก็ค่อยๆชัดขึ้นชัดขึ้นว่าไม่ใช่ถังขยะแน่นอน แต่มันกลับเป็นคนที่นั่งอยู่ มองจากสายตาที่ได้เห็น เขาคนนั้นเป็นผู้ชาย ผมสั้นๆ แต่ใบหน้ามันดูแปลกๆยังไงก็บอกไม่ถูก จนรถวิ่งเข้าไปอยู่ตรงหน้า ผมก็หันหน้าไปมองดูอีกที คราวนี้ก็ต้องถึงกับพังงะ ดีที่ยังประคองรถไม่ให้ล้มได้ไม่งั้นคงพาน้องซวยไปด้วย เพราะผู้ชายที่อยู่ตรงหน้าผมในตอนนี้ ใบหน้าของเขามีแค่ซีกเดียว แถมเขายังเงยหน้าขึ้นมายิ้มอย่างสยองมองผมตอบอีกต่างหาก ใครมันจะไม่กลัวล่ะครับ รับรู้ได้ทันทีว่ายังไงเสียผู้ชายคนนี้ต้องไม่ใช่คนอย่างแน่นอน ถ้าใบหน้าจะหายไปขนาดนี้ ยังมีชีวิตอยู่ได้คงไม่ใช่คนแล้วล่ะ จังหวะที่รถวิ่งผ่านไปได้สักห้าเมตร ผู้ชายคนนั้นที่ผมมองอยู่ เขาก็ค่อยๆหายไปต่อหน้าต่อตา แบบนี้มันก็ยิ่งชัดเลยอย่างไม่ต้องสงสัย ถ้าเป็นคนคงหายตัวไปแบบนี้ไม่ได้แน่ ผมรีบบิดคันเร่งอยากให้ถึงห้องพักเร็วๆดีที่มันไม่มีอะไรให้มาต้องสยองอีก ผมไม่รู้เหมือนกันว่าน้องสาวมันจะเห็นเหมือนกันกับผมหรือเปล่า แต่น้องมันก็มีอาการแปลกอย่างหนึ่งก็คือ กอดเอวผมแน่นตัวสั่นๆไม่นาน ผมก็พาน้องสาวกลับไปถึงห้องพัก แล้วผมก็รีบถามน้องมันทันทีว่า เมื่อกี้ที่ทางสามแยก น้องเห็นเหมือนกันใช่ไหม น้องมันก็ทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ก่อนจะบอกว่า เห็นสิพี่เขายังส่งยิ้มให้หนูด้วย ใบหน้ามีแค่ซีกเดียว ทำไมมันถึงรู้สึกสยองสยองยังไงก็ไม่รู้ แถมตอนที่เราขี่รถผ่านไป ดูเหมือนว่าผู้ชายคนนั้นเขาจะวิ่งตามพวกเรามาด้วยสิ แต่หนูไม่กล้าที่จะหันหลังกลับไปดู เลยไม่รู้ว่าเขาได้วิ่งตามมาหรือเปล่า เกิดมาไม่เคยได้เจออะไรที่มันน่ากลัวแบบนี้มาก่อน ท่าทางของน้องสาวในตอนนั้นมันคงกลัวมากๆจนผมต้องปลอบใจไม่ให้น้องมาเสียขวัญไปมากกว่านี้ คืนนั้นกว่าจะพากันหลับได้ ก็ต้องถึงกับโทรกลับไปหาพ่อแม่เล่าให้ท่านฟังว่าเจออะไรมา เพราะน้องมันสั่นไม่หายสักที พ่อแม่ก็ปลอบว่าไม่เป็นไรหรอกลูกขวัญเอ๋ยขวัญมา พรุ่งนี้ค่อยพากันไปทำบุญให้เขา จะได้ไม่ต้องมาเจอกันอีก หลังจากที่วางสายพ่อแม่ไปนั่นแหละ ผมกับน้องถึงได้พากันนอนหลับได้ ตื่นขึ้นมาอีกทีก็ประมาณ แปดเก้าโมง ผมก็เลยชวนน้องไปทำบุญที่วัด เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้กับผู้ชายคนที่ผมกับน้องได้พากันไปเจอ วันต่อมาที่ได้ไปทำงานตามปกติ ผมก็เล่าสิ่งที่ได้เจอให้กับเพื่อนๆฟัง เพื่อนคนหนึ่งมันก็เลยบอกว่า ที่สามแยกตรงนั้นข้าเคยเจอบ่อยเหมือนกันเจอหนักกว่าเองอีก บางทีข้ายังโดนผู้ชายคนนั้นขึ้นมานั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ด้วยซ้ำพอหันกลับไปเห็น เขายังมีหน้ามายิ้มให้อีกต่างหาก ถ้าเป็นคนปกติยิ้มมันก็ไม่มีอะไรหรอก แต่ว่าเขาคนนั้นมีใบหน้าแค่ซีกเดียว มันก็เลยสยองหนักขึ้นไปกว่าเดิมอีกมาก จนไม่กล้าที่จะผ่านถนนตรงนั้นในเวลากลางคืนอีกเลย เพื่อนมันบอกว่า เอ็งไม่สังเกตเหรอ เห็นมีรถคันอื่นๆวิ่งไปกับพวกเอ็งไหมล่ะ ก็เพราะถนนเส้นนี้มันผีดุไง เลยไม่มีใครกล้าที่จะใช้ถนนเส้นนี้ในเวลากลางคืนอีกเลย สามแยกตรงนั้น มันเคยมีผู้ชายเมาเหล้า ขี่มอเตอร์ไซค์มาไม่ได้ดู หรืออาจจะไม่ชำนาญเส้นทางก็ได้ ขี่มาด้วยความเร็วสูง พอมาเจอสามแยกก็เลยเบรกเต็มที่ รถของเขาก็เลยเสียหลักล้มลง ใบหน้าถลายไปกับพื้นถนนจนหายไปครึ่งแถบ สร้างความสยดสยองให้กับผู้คนที่ได้พบเห็นไม่ใช่น้อย แถมวิญญาณของผู้ชายคนนี้ก็ยังคงเฮี้ยนอีกต่างหาก คอยหลอกหลอนผู้คนที่สัญจรผ่านไปผ่านมาบนถนนเส้นนี้ โดยเฉพาะคืนวันพระนี่ ใครที่ผ่านไปเป็นได้เจอกันอยู่ตลอดแทบไม่รอดสักราย แล้วคืนนั้น ผมกับน้องสาวก็พากันผ่านไป ก็เลยได้เจอแจ็คพอตนั่นเอง นั่นเป็นครั้งแรกครั้งเดียว ที่ผมได้เคยเจอผีจ๋าๆจังๆสักขนาดนั้น ถึงแม้ว่ามันจะผ่านมาหลายปีแล้วก็ตาม แต่ผมก็ไม่เคยลืมมันสักครั้งเดียว ใครที่ชอบเดินทางตอนกลางคืน ก็ระวังไว้ให้ดี คุณอาจจะเป็นคนโชคดี ได้เจอเหมือนผมกับน้องสาวก็ได้ และนี่ ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด